ฮ่าไฮ อ้าอยู่ไหนอะของเนี่ย จะรีบซื้อเหรอ พันแต่ทำไมกู
เดี๋ยวกู
ใคร
เหลืออยู่
ซื้อของมาให้ร้อย
ได้วะ
กูเอง
อะไร กูซื้อถ่านหินไว้แล้ว มาเก็บกระดาษนี่แล้วเดี๋ยวกูต้องไปซื้ออันนี้
เอ
เดี๋ยวแต่ต่อไปอีพิมพ์ขายของใช่ปะมึงซื้อทานเลย3 อันแล้วก็ซื้อไฟเดี๋ยวมึงกูสองคนซื้อนี่เอง
พันกี่บาทพัน
แล้วก็ซื้อแหมอัน มึงขึ้นรถดิ
เดี๋ยวกูจะไป
เอาไว้ตรงไหนนี่
เอาไว้
จบ
เอียงมากไอ้เบสไฟมันเอียง
เย้ยเย้ยกูไปทำงานเลยมึง ว้าวุ่นเลยทีนี้ ตื่นเช้ามาก็ว้าวุ่นเลย มันลอยเหรอวะ
10 บาทสุดท้ายของฉันโนนะ ฉันกำลังก็ ว้าว
คืนซอมบี้ปกติ
วิ
ไม่กอดฟ้าผ่าฟ้าผ่า
เหรอ
เออ
พิมพ์ลงมาพิมพ์ลงมา ไปไหมเมย์
และทำไมถึงฟ้าผ่าสิ
อะไรนะ
เสียงกังวานบ้านป่า เธอก็ไม่มาสักที อะไรอ่ะ
แกอยากรู้ไหม เธอ มันจบที่ 80,000 เมตรค่ะ เกมเนี้ยนะ
โอ้ my god
พวกแกเดี๋ยวฉันสัญญาว่าฉันจะสร้าง แกเดี๋ยวฉันจะสร้างแบบนั้นเป็นรถไฟที่มีกำบังให้ได้เยอะที่สุด
เสียงกังวาน
เป็นเหล็ก กูจะมาติดรอบๆๆๆตรงนี้แล้วก็ติดขึ้นหลังคาเลย
โอ้ย เธอฉันออกไปแล้ว
เวทไหมแม่ มึงก็แต่เขาจะบุมีอย่างเติมเชื้อเพลิงแล้วนะ
แต่ฟ้ามันจะพาเขาหนา
สั่งไป
อยู่ไหนวะ
หนึ่งสองสาม
ไปเลย
Oh my gosh นี่คือสิ่งที่ท้าทายที่สุด สะดุ้งสะเด็นมดจีจีโอ้ยโอ้ยตายละ ตกใจหมดแหมโอ้โห ฉันเก็บนะ
เก็บเลยป่ะ แกเอาไปเติมเชื้อเพลิงหน่อยไหม
ฉันได้เชือกมาไม่รู้ว่ามันน่าจะเติมเชื้อเพลิงได้
เออเติมได้เติมได้พวกแกเติมเลยด่วนๆเพราะน้ำมันจะ
เย้เราไปเติมเชื้อเพลิงกันเถอะ
ไป
ไป let's
เดี๋ยว
เย
go
เราแวะบ้านอีกรอบไหมอ่ะ
้
แวะสิ
เอาของไง
ถ้ายิ่งไปนานๆเนี่ยของอาจจะเยอะ ใครมีปืน
สกีบีดีอกหักรักซิกมา
อกหักและซิกมา
กูจะบ้าร้องเพลงแต่ละเพลง
ตา
จอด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 
อยู่หิวพันใจมันมาตรงนี้แล้ว ไปแล้วนะ
ไปเลย
มีตรงไหน ถือพวกไว้ทุกคนถือพวกไว้ เร็ว65แล้วนะ พวกมึงใครห้ามตก ยังไม่หมดเนี่ย พวกแกดูน้ำมันไว้ด้วยนะ
ทำไมอีลินชอบชักกระตุกวะ
มึงก็ชักกระตุกเหมือนกันอีทีมึงก็ต้อง
เออนั่นแหละ
เอ้ย
เฮ้ยถึงสถานีแล้ว
เย้ อุ้ยมีม้าเต็มเลยอะ
ไหนไหน
ฉันไม่เข้ามา
นั่นน่ะ เขาบอกให้เอาไปใส่หลังม้ายูนิคอร์นแต่นี่ไม่ใช่ม้ายูนิคอร์นนี่หว่า
เฮ้ยแกแต่มาเยอะมากฉันขอสักตัวสองตัวดิ
ไม่
ขอตัวหนึ่ง
อยากขี่ม้า
แกเข้ามาดีเมย์ตอนนี้มึงรีบไป
กูฆ่าเลยพวกมันจะเต็ม เอาไหม
น้ำมันใกล้เต็มแล้ว
ยังไม่เต็มเลยจะหมดถังแล้วเลยซ้ำเนี่ย
ลืมไปถ้าคืนนี้เป็นคืนซอมบี้นะทำไมคนที่รัก
แกฉันบอกเลยนะว่า
กา
สุดท้ายต้องจากกัน
กันทำไม
ไม่เธอเพราะนะมันจะไปโรงงานที่มันจะต้องประกอบตัวไอหัว ที่มันเป็นหัวใส่น้ำสมองอ่ะแกรู้ไหมมันขายตั้ง250เลยนะ คือ
มึงห้ามมึงเจอหมาป่ามึงห้ามเก็บมดเด้อ
ดวงจันทร์ไม่ได้ดวงใหญ่มันเป็นดวงเล็ก
มันคืออะไรอะ
ดวงเล็กคือเป็นซอมบี้
ให้อีเมจเก็บก่อนแล้วค่อยเอามากางแบบช่วยกันเก็บตอนเช้าก็ได้
เอาโยนให้เขานะ เขาต้องมาดูก่อนไงว่ามีอยู่เอามาเก็บมาเรื่อยๆแล้วก็เอาให้เขา
เดี๋ยวเราเอาไว้ให้
เจอแล้ว
มีอยู่10 ตัว
10 หาร 3โอ้โหหารไงวะ
ใช่
ไปกันเถอะ
เฮ้ยกูเติมน้ำมันก่อน
เติมน้ำมัน
เอา ได้
ว้าว
ถ้ามีคนเจอยูนิคอร์นอะ
พวกแกรู้จักไหมขี่คนแล้วก็ถอยหลังค่ะไม่งั้นตายนะ
เฮ้ยเจอหมดละ
ไปไปไป
เดี๋ยว
ไปไปแล้วนะ
ไปค่ะ
เข้าใจปะ
เอาไปบ้านอีกหลังกันเถอะ
ทุกคนเดินยังไงก็ได้ให้ตัวเองได้เร็วขึ้น
ระเบิด
หนีไป
ระเบิดนี่
ถอย
ของตัวเองอะ
โอ้ยอีนี่ลูกเก็บอะไรเลยเนาะ พี่ให้พี่หนึ่งตัวไปเร็วรีบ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 กระโดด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 แกกระโดดเร็ว
ไม่มีอะไรเผาแล้วมีแต่รูปปั้น
ทุกคนคืนหมาป่า อ้ากูตก
พวกเราจะได้มีเงินแล แล้ว
มีเงิน มีเงิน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 
มีเงินมีเงิน มีเงิน
ไง
เดี๋ยวกูจะไปเก็บเอง
โอเค
ในบ้าน
เนี่ยตรงนี้เนี่ยใกล้ๆเลย
มึงได้หมาบ้ากี่ตัว
กูได้หมาป่าอยู่4 ตัวมึงความจริงมันได้หลายตัวนะแต่ว่า โอ้โหแกซอมบี้ตายหมดเลย
อุ้ยเก็บของเก็บของ
อ๋อ
ขอหนังสือได้ไหม
เฮ้ยเหลือให้ฉันด้วยนะ ฉันจะเก็บด้วย
เธอเรามีปืน
อุ้ยเจอกันนี่ กูขอ
โอ้ยกูขอหน่อยดิมึง
แต่กูเจอ
แต่กระสุนอยู่ที่กู
แต่กูเดี๋ยวกูไปซื้อก็ได้ มาแบ่งหมาป่า
เขาแบ่งแล้วเนี่ยให้กูหนึ่งตัว
วาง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  มีอะไรถึงหัวไอเมย์ด้วยนะ
มึงดูดีๆค่ะหันดูดีๆ มันมีขัน
คลิปอยู่ ไหน ว้า
มันเป็นที่ใส่อะไรนะ
ได้ตังค์มา20 บาทค่ะเราไปซื้อกระสุนใส่ปืนกันดีกว่า เออ มันเป็นปืนแบบนี้อ่ะ
ฉันมีกระสุนปืนใหญ่
อันนี้คือปืนอะไรอ่ะ ปืนเนี่ยเหรอหรือปืนไหน
นี่ฉันมีกระสุนปืนโนค่ะไม่มีที่เติมกระสุนค่ะอ้า
ไม่เป็นไรกูได้ฟรี
เนี่ยมึงมันเอาหมวกออกไม่
อันเก็บหมาป่าสองตัวไว้ก่อนนะห้ามเอาไปจ่ายที่ไหนเมนเดี๋ยวเขาไปหาเห็นสถานที่ไง
ป่ะไปเลยไหม
นี่เป็นเขาตายวะ
เอ๊ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ทุกคน
<laughs>
แวม
วาย
บอก
อันนี้แปลงร่างเป็นหมา
โอ้ my
อาย
แวมไพร์ขายได้กี่
ให้มันไปขายนะใครขายก่อน
อ้าว เอาแล้วไม่ขายเจ๊ไปทำไรอะ
ให้เก็บสองตัวได้ใช่ไหม
ก็เก็บไว้ก่อนไง
ให้เก็บสองตัวได้ใช่ไหม
งานพีมเป็นคนเก็บซอมบี้ไอรีเป็นคนเก็บหมาป่าเขาเป็นคนเก็บแวมไพร์ โอเคป่ะ
อ่าฮะ
โอ้โหไปตายบนหลังคาเลยเหรอคะ
จริงเหรอ
ใครอะ
มันตายบนหลังคาดิแวมไพร์
อันใครอ่ะอันนั้นอะไรอ่ะ
แวมไพร์ดิ
มึงดู
ก็ไอเมดเป็นคนเก็บแวมไพร์อะ เช้าแล้วมาแบ่งแวมไพร์กัน
อันมีคนต้องมีอ๋อนี่ไงมึงมา
มาเก็บ
อันนี้อีก
เอาแล้วมัน
เฮ้ยของฉัน15 บาทสิ
ของฉัน20
กูได้95 บาทตอนเนี้ยกูมี
แต่ตอนจบอะเรา
แกต้องซื้อปืนอันไหนอันเล็กเลยเหรอ
เอาเล็กทุกคนนั่นแหละแพงเกิน
แต่เราก็ต้อง
กูเอาอันใหญ่คือ50 เลยนะ
อันใหญ่ก็แพง
เรื่องของมึง
ว่าเขามีกระสุนไง
เธอมีตังค์เท่าไหร่เนี่ย
อ้าว เธอมันเติมกระสุนให้ฉันเลยเหรอ
เติมสิ
อุ้ยโคตรโชคดี
ไอ้ยา ไปค่ะ ไปกันต่อ
ข้าวพั่วทุกคนใช้ข้าวพั่ว
อันนี้ใช้พวกก่อนก็ได้
เพราะเดี๋ยว
ฉันจะใช้ปืน
กระสุนหมดใช่ไหม
ใช่
อีเปียอีสัตว์
ว่าเอ้ย
พวกแกต้องยิงเยอะๆนะ
ขอเก็บปืนให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ปืนอานนท์ไม่ต้องเอาอันนี้ก็ได้ เร็วอีเมนรักษาตัวดีๆไว้เขาจะตาย กระดึบกระดึบไปก่อนค่ะ
ไม่ตายเหรอ
ไม่ไม่มา โอ้โหอย่าให้ช่างมันเถอะสู้กับซอมบี้ไปก่อนนะ
ตาย
โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห โอ้ย